ขัวไปเก็บอักขละมังนั่นจะเอามามอาเนี้ยจะมีน้จุ่แก็ซือดินกัอโคุมน่เขาจะไปกดขุดเขาจะามามาม่เอาเมาไม่เียตายมึงไปหาเมียเอาเมยโทษบัวคอยกับหมดแล้วบุ้ขาก็อยเห็นแล้วเนาะแล้ไปเงี้ยใส่รากับปู่